ยังคงอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะครับสำหรับศูนย์อาหารนะครับที่ได้มีการรวมอาหารมุสลิมเขาบอกว่าราคาย่อมเยาครับมีตั้งแต่ชาบูเสียบไม้แล้วก็อาหารหลากหลายเริ่มต้นเพียงห้าบาทเท่านั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถไปกันได้ครับ ตลาดอาหารมุสลิมใจกลางเมืองยะลา-ตือเบาะมาร์เก็ตนะครับกลายเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงคนทำงานด้วยครับด้วยคอนเซปต์อาหารราคาประหยัดเริ่มต้นเพียงห้าบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านชาบูเสียบไม้นะครับที่เป็นไฮไลท์ของตลาดลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกหยิบวัตถุดิบหลากหลายทั้งลูกชิ้นไส้กรอกรวมไปถึงนะครับเส้นต่างๆแล้วก็เนื้อสัตว์ผักสดจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือว่าน้ำซุปหม่าล่าสูตรเฉพาะครับแล้วก็น้ำซุปดำเข้มข้นพร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มงาครับโดยราคาอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเริ่มนะครับในการลิ้มลองได้เพียงสามสิบบาทร้านเปิดมานานกว่าสามเดือนนะครับได้รับความนิยมจากกลุ่มนักศึกษาอย่างต่อเนื่องครับ
และอีกร้านหนึ่งค่ะที่ได้รับความสนใจนั่นก็คือราดหน้าเสียบไม้ค่ะไม้ละห้าบาทลูกค้าสามารถที่จะเลือกส่วนผสมได้เองเลยทั้งเส้นผักลูกชิ้นแล้วก็เนื้อไก่โดยเมนูยอดฮิตก็คือเนื้อไก่กับไข่นกค่ะร้านเพิ่งเปิดได้ไม่นานเหมือนกันแต่กระแสก็ตอบรับเป็นอย่างดีผู้ที่สนใจสามารถแวะไปชิมกันได้นะคะที่ตลาดตือเบาะมาร์เก็ตค่ะอยู่ในพื้นที่ของซอยตือเบาะสามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาร้านชาบูห้าบาทเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปส่วนร้านราดหน้าห้าบาทนะคะจะเปิดตอนบ่ายสามค่ะไปจนถึงสี่ทุ่มจุดเด่นของตลาดนี้ก็คือเขามีอาหารที่หลากหลายราคาก็ย่อมเยาเหมาะกับทุกวัยโดยเฉพาะนักเรียนและนักศึกษาค่ะ